นายปิติ ดิษทัต เลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.แถลงผลการประชุมกนง.ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากเดิมอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และให้มีผลในทันที ทั้งนี้ กนง.เห็นว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมอยู่ในทิศทางการฟื้นตัวแม้จะขยายตัวชะลอลงในปีนี้จากอุปสงค์ต่างประเทศ อย่างไรก็ดีต้องติดตามแรงส่งเพิ่มเติมจากนโยบายภาครัฐต่อเศรษฐกิจและเงินเฟ้อ ทั้งนี้คณะกรรมการประเมินว่าในบริบทที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวกลับเข้าสู่ระดับศักยภาพ นโยบายการเงินควรดูแลให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืน และช่วยเสริมเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาว รวมทั้งรักษาขีดความสามารถของนโยบายการเงินในการรองรับความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้าจึงเห็นควรให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในการประชุมในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ กนง.ได้ประเมินเศรษฐกิจไทยในปีนี้ว่าจะมีแนวโน้มขยายตัวที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะโต สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลมาจากการชะลอลงจากภาคการส่งออกสินค้าและภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด ส่วนหนึ่งจากเศรษฐกิจจีนและวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์โลกที่ฟื้นตัวช้า อย่างไรก็ดีอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยจะเร่งสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอุปสงค์ในประเทศ ภายใต้บริบทที่ภาคการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และภาคการส่งออกสินค้ากลับมาขยายตัว อีกทั้งยังได้รับแรงส่งเพิ่มเติมจากนโยบายภาครัฐ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อทั่วไป มีแนวโน้มอยู่ในกรอบเป้าหมาย และคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำต่อเนื่องจากผลของมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐ และฐานที่สูงในปีก่อนหน้า ขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคาดว่าจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ยังต้องติดตามความเสี่ยงด้านสูง โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแรงกดดันด้านอุปสงค์ที่อาจเพิ่มขึ้นจากนโยบายภาครัฐ และต้นทุนราคาอาหารที่อาจปรับสูงขึ้น หากเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญรุนแรงกว่าที่คาด ทั้งนี้สำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้ ถือเป็นการขึ้นติดต่อกัน แปด ครั้งนับตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า